หลวงพ่อเจ้าคะ ถ้าโพธิจิตคือใจที่มุ่งเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อช่วยสัตว์โลก แล้วเถรวาทกับมหายานก็มีโพธิจิตเหมือนกันใช่ไหมเจ้าคะ แต่เขาว่ากันว่าต่างกัน มันต่างกันตรงไหนหรือคะ
ดีมากเลยโยมเอ๋ย ใช่แล้ว ทั้งเถรวาทและมหายานต่างก็ถือโพธิจิตเป็นหัวใจ แต่เจตนา วิธีคิด และแนวทางการปฏิบัติ กลับมีลักษณะเฉพาะของแต่ละฝ่าย หลวงพ่อขอแบ่งให้ดูชัดๆนะโยม เป้าหมายของโพธิจิตของเถรวาทคือบรรลุพุทธภูมิเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต หลังสั่งสมบารมีครบ เดินทางยาวไกล ผ่านการนับอสงไขย เน้นอนัตตา ชี้ว่าแม้โพธิจิตก็ไม่ควรยึดถือ เป้าหมายของโพธิจิตมหายาน บรรลุพุทธภูมิในชาติปัจจุบัน หรืออนาคตอันใกล้ เน้นการตื่นรู้พร้อมสัตว์โลกในทุกขณะ แม้จะพูดถึงอนัตตา แต่เน้นจิตกรุณาที่แผ่ไปไม่สิ้นสุด อุปมา เหมือนคนปลูกต้นไม้ เถรวาทปลูกต้นไม้ใหญ่ ใช้เวลากว่า สิบ ปีจนสูงตระหง่าน มหายานปลูกไม้ดอกที่เบ่งบานเร็ว เพื่อให้คนทั้งเมืองได้กลิ่นหอมเร็วขึ้น วิธีการตั้งโพธิจิตเถรวาท ตั้งต่อหน้าพระพุทธเจ้า พร้อมอธิษฐานและมีพระพุทธพยากรณ์ในอดีตชาติ ต้องได้รับพยากรณ์ไหม ต้องตามอรรถกถา วิธีการตั้งโพธิจิตมหายาน ตั้งใจด้วยตนเองได้เลยว่าข้าจะเป็นพุทธะเพื่อสัตว์ทั้งหลาย ต้องได้รับพยากรณ์ไหม ไม่ต้อง จิตกรุณายิ่งใหญ่เป็นเงื่อนไขเพียงพอ อุปมา เถรวาทเหมือนนักบวชสายวิทยาศาสตร์ ต้องตามตำราและขั้นตอน มหายานเหมือนหมอ ดูแลใจผู้คนด้วยเมตตา แม้ไม่มีตำราก็ทำเพื่อผู้อื่นได้ เป้าหมายสูงสุดเถรวาท เข้านิพพานเมื่อบรรลุพุทธภูมิแล้ว บรรลุโพธิญาณเพื่อสอนธรรมอันลึกซึ้ง อยู่ในวัฏฏะเพราะกรุณา เป้าหมายสูงสุดมหายาน เลื่อนนิพพานออกไป บางสายเพื่อช่วยสัตว์ให้หมดก่อน ไม่ยอมหลุดพ้นจนกว่าสัตว์โลกจะพ้น อุปมา เถรวาท เหมือนครูผู้มอบวิชาให้คนเรียนรู้แล้วแยกย้าย มหายาน เหมือนแม่ที่ไม่ยอมกินข้าวจนลูกๆได้อิ่มก่อน สรุปโพธิจิตสองสายทางหนึ่งความเมตตา เถรวาทกับมหายานมีรากเดียวกัน คือพุทธธรรมอันบริสุทธิ์ แม้แนวทางต่างกัน แต่หัวใจของโพธิจิตก็ยังคงเหมือนกัน คือ ความกรุณาอย่างไม่มีประมาณ และความเพียรเพื่อผู้อื่นเหนือเพื่อตน
โอ้ ฟังแล้วรู้สึกว่าโพธิจิตเป็นจิตที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ เลยเจ้าค่ะ ไม่ว่าแบบเถรวาทหรือมหายาน ต่างก็เต็มไปด้วยเมตตาไม่ยึดตนเองทั้งสิ้น
ผู้ตั้งโพธิจิตยอมแม้แต่ให้ตนเจ็บเพื่อเห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ นั่นคือความงามสูงสุดของจิตหนึ่งที่อุทิศแก่โลก